สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา
New Space วันนี้นะคะเราก็มีสาระดีๆมากมายเลยนะมา
Nous Space
เฮ้ยเดี๋ยวเวอะ
นำเสนอ ฮะทำไมอ่ะ
อ้าว
เอาพี่เวย์เปิดรายการแล้วพี่ทำงานเนี่ยทำงานแล้ว
ตกแต่งตกแต่งตกแต่ง
อ้าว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 
อ่ะ
อะไรอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
มันเล็กมากว่ายเล็กมากเลยอ่ะ
พี่เวย์เอาใหม่พี่
ใหญ่ๆสิ
สวัสดีค่ะ
เป็นคนเยอะๆ
เป็นไรคะคุณใครหักอกมาหรือเปล่า
นิดหน่อยดู
พี่ดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขนี้เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเป็นไรก็ไม่รู้
แต่อาการแบบนี้ดูคล้ายๆคนเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันนะพี่
โอ้ หืมอะไรนะ
โรคซึมเศร้านี่เรียกว่าเป็นโรคที่คนเป็นเยอะมากเลยนะในโลกนี้มีประมาณ 10% ได้เลยแหละคือหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็น คิดว่าตัวเองอาจจะแค่เศร้าเป็นคนเครียดเป็นคนกดดันไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าหรือบางคนรู้ว่าตัวเองเป็นแต่ไม่ไปรักษาอย่างที่เราเห็นข่าวกันก็คนที่ฆ่าตัวตายที่เป็นนักร้องดังๆที่
อ่า
นักดนตรีค่ะที่เรารู้สึกไหมว่าจริงๆชีวิตเขามีพร้อมทุกอย่าง
ใช่
อืม
คนรักหน้าที่การงานฐานะทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขามีพร้อมแต่เพราะอะไรทำให้เขาฆ่าตัวตาย
อืม
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของคนดังๆนะแล้วคนที่เป็นคนทั่วไปธรรมดาที่เราเห็นข่าวกันว่ามีคนฆ่าตัวตายมีคนโดดตึกมีคนแขวนคออีกแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาถึงฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราจะมาทำความรู้จักกับโรคซึมเศร้าให้ดีมากยิ่งขึ้นว่ามันเกิดจากอะไรมีวิธีการป้องกันแล้วก็วิธีการรักษายังไง
จะได้หายเศร้าเร็ว
อืม
ใช
มีทางอ่อกแล้ว
เป็นคนฮอตที่ไม่เศร้า
ใช่อุ้ยฮอตลืม
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะก็จะไม่ใช่เป็นข้าวตูหรือว่าพีทนะคะมาเล่าเรื่องโรคซึมเศร้าให้ฟังแต่วันนี้เรามีแขกรับเชิญ
โอ้
เป็นใครเป็นใคร
จ้ะ
ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่าค่ะ
คราวนี้ โอ้
และตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทานตะวันอวิรุทธ์วรกุลหรือว่าอาจารย์หลิงนั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์หลิงมาจากภาควิชาจิตเวชของโรงพยาบาลรามาธิบดี
อ๋อค่ะ
อืมโอ้โหเห็นทางออกแล้วเว้ย
เออปรึกษาหลังไมค์เลย ใช่ มาได้ถูกเวลามากเลยค่ะ
ค่ะ
คืออยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคซึมเศร้าอะค่ะอาจารย์มันคืออะไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็โรคซึมเศร้าเป็นโรคอารมณ์ชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
คือเป็นโรคอารมณ์ของความเศร้าความเบื่อหน่ายสิ้นหวังคือไม่อยากทำอะไรปัญหาคือว่าเวลาถ้าเป็นมากๆเนี่ย ที่เกิดขึ้นคืออยากตายสาเหตุที่พบมากๆที่สุดตอนนี้คือเรื่องของสารสื่อประสาทในสมองอะค่ะที่ชื่อว่าสารที่ชื่อว่าซีโรโทนินกับนอร์อิพิเนฟรินนะคะเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์เศร้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
มันเสียสมดุลไป นะคะมนุษย์เรามีสารตัวนี้ในสมองแต่ว่าเมื่อเวลา
อ๋อ
อะไรทุกอย่างเข้าที่เนี่ยสารตัวนี้จะเข้าสู่สมดุลเราก็จะไม่เศร้าแต่ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าสารตัวนี้จะเสียสมดุลตลอดในช่วงนั้นนะคะทำให้เขาเศร้าแล้วเขาก็ไม่สามารถจะกลับมาดูแลอารมณ์ให้ตัวเองปกติได้สักที
อ๋อเป็นความผิดปกติมันเป็นความผิด
มันเป็นวิทยาศาสตร์นะเนี่ย
ใช
ปกติของสาร่สื่อประสาท
ใช่อันนี้เป็นสาเหตุหลักแล้วก็งานวิจัยตอนหลังๆพบว่าเป็นเรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ด้วยอะค่ะ
เราไม่ได้เศร้าเราแค่สารสื่อประสาทเราไม่สมดุลแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อพี่คิดดีค่ะพี่คิดดี
ไอ้ จริงค่ะจริงค่ะ
มองโลกในแง่ดีได้อีก
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวัน นี้เธอดูซึมๆอ่ะเป็นอะไรหรือเปล่าเปล่าแค่สารสื่อประสาทของเรามันไม่
สาร ในสมองไม่สมดุลใช่
ไม่ค่อยสมดุล
อาจารย์ครับเห็นบอกว่าการที่เกิดเป็นสารสื่อประสาทที่มันไม่สมดุลเนี่ยมันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สมดุลตรงนี้ได้บ้างครับ
สารสื่อประสาทอย่างที่หนึ่งนะคะก็เรื่องพันธุกรรมนะคะ
ค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่ามีญาติสายคุณพ่อหรือคุณแม่เป็น โรคซึมเศร้ามาก่อนเนี้ยค่ะก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นหรือบางคนมีฝาแฝดเป็นตัวเองก็มีแนวโน้มจะเป็นเพราะเป็นเรื่อง
โอ้
พันธุกรรม
มีความเสี่ยงสูงกว่า
มีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไป 2-3 เท่านะคะพอสมควรเลยแล้วก็นอกจากเรื่องสารพันธุกรรมแล้วเนี่ยก็ภาวะกดดันในชีวิตนะคะก็จะเจอได้เยอะเช่นมีการสูญเสียอะไรต่างๆคนรักหรือว่าคนสำคัญในชีวิตก่อนอายุ11
ค่ะ
ขวบเนี่ยค่ะก็เป็นทฤษฎีหนึ่งที่พูดถึง้ว่า
โอ
แต่เป็นคนที่เรา
สูญเสียความรัก
เหมือนก็จำความได้เสียใจอะไรเงี้ยนะคะก็มีผลกับจิตใจเหมือนกัน
คือภาวะทางอารมณ์ก็สามารถส่งผลไปสู่เรื่องของ
ภาวะซึมเศร้าในตอนท้ายได้นะคะหรือว่าชีวิตเจอความกดดันอะไรมามากมายแล้วก็ไม่เคยพบความสมหวังอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะก็สุดท้ายถึงจุดหนึ่งก็กระตุ้นเป็นความซึมเศร้าได้เกิดทำให้สารสื่อประสาทตัวนี้เสียสมดุลได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วโรคซึมเศร้าตรงเนี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเวลาคนเรารู้สึกเศร้ามากๆมันสามารถที่จะนำไปสู่ความรุนแรงหรืออะไรอย่างอื่น
ค่ะได้ค่ะก็คืออย่างที่บอกแรกแน่ๆคือที่เราได้ยินก็คือเรื่องการฆ่าตัวตายอันนี้เป็นเจอเยอะสุดแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่มีอยู่บ้างก็คือเรื่องของภาวะประสาทหลอนนะคะคือบางคนเนี่ยก็พอเศร้ามากๆนะคะแล้วก็ไม่ได้รับการรักษานะคะถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็คือความเศร้าที่มันมากๆของอารมณ์เนี่ยมาทำให้วิธีคิดวิธีมองโลกมันผิดปกติหมดเลยมันกลายเป็นความหลอนไปเลยเช่นมองอะไรในแง่ลบมันเริ่มลบเกินจริงเช่นมองตัวเองในแง่ลบเริ่มตำหนิตัวเอง
อ๋อ
ด่าว่าตัวเองแย่ ด่าตัวเองไม่ดีว่าตัวเองทั้งวันจากความเศร้าเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นประสาทหลอนได้ยินเสียงหูแว่วมีคนมาว่าตัวเอง
เหมือนนึกว่ามีคนมาว่าตัวเองนะจริงๆคือเป็นตัวเราเองคิด
ใช่คือเป็นตัวเราคิดแล้วเราก็เป็นหลอนขึ้นมาว่าเป็นเสียงคนอื่นมาด่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะคือเป็นความหลอนที่ตามมาจากความเศร้าที่มันมากๆแล้วนะคะ
ม
ค่ะแล้วโรคนี้ปกติเกิดขึ้นกับคนในอายุระหว่างไหนหรือเปล่าคะหรือว่าแล้วแต่คนเลย
จริงๆถ้าโรคซึมเศร้าแบบ แท้ๆเลยนะคะจะมักจะเจอตอนประมาณ40หรือว่า
อ๋อ
ประมาณ30 ปลายๆ40 ต้นๆอะไรเงี้ยจะเจอเยอะ
ผู้ใหญ่ตอนปลายๆกันแล้ว
ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
ใช่อะค่ะ ค่ะ
ที่มีอะไร
อืม
ค่ะถ้าเป็นโรคซึมเศร้านี่ส่วนใหญ่จะเจอในช่วงวัยนั้นซะเยอะ
ให้คิดเยอะแยะ
พี่นัทอย่าคิดเยอะนะพี่นะ
ค่ะ ไม่
เอาเรื่อง
เวไม่เอาโรคมาติดอ่ะ
แต่
ไม่ได้เป็นไม่เราแค่สารสื่อประสาทไม่สมดุล
เออแล้วโรคนี้คือเป็นแล้วหายแล้วสุดท้ายมีสิทธิ์กลับมาเป็นอีกเป็นช่วงๆอย่างนี้เหรอครับ
ได้คืออย่างโรคซึมเศร้าที่น่ากลัวคือโรคซึมเศร้าระดับแรงใช่ไหมคะที่คิดจะฆ่าตัวตายได้เนี่ยคือเมื่อรักษาจนหายขาดแล้วเนี่ยมีบางคนที่มีแนวโน้มว่าจะกลับมาเป็นซ้ำอีกได้นะคะ1
ครับ
ใน 3ที่จะเจอว่ากลับมาซ้ำได้
เพราะแต่ประเด็นคือหายขาดได้เหรอคะอาจารย์
หายขาดได้แต่ว่าต้องกินยาต้องรักษาให้ครบ
ต้องกินยาตลอดชีวิตอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
คอร์ส คือถ้าเป็นครั้งแรกอะค่ะก็รักษาต่อเนื่องเนี่ยควรจะทานยาอย่างน้อยปีหนึ่งถึง2 ปี ทานต่อเนื่องนะคะเพราะมีบางคนพอกินยาแล้วหายขาดก็ไอหายคือไม่มีอาการแล้วเนี่ยก็หยุดยาเลยเพราะไม่ค่อยมีใครอยากกินยาเนาะ
อืม
แต่ว่าพอหยุดยาเร็วเนี่ยโอกาสเป็นซ้ำสูงมากนะคะในงานวิจัยเพราะว่ากินให้ครบปี2 ปีถึง2 ปีตามที่หมอ แนะนำเนี่ยจะดีที่สุดนะคะแล้วก็แต่ถ้าเป็นรอบที่2ต้องกินยาต่อเนื่องอย่างน้อย5 ปี
โอ
แต่ถ้าเป็นรอบที่3จะต้องกินตลอดชีวิตแล้วเพราะว่าโอกาสเป็นซ้ำสูงมากๆ
้ แล้วนอกจากวิธีการรักษาด้วยยาค่ะอาจารย์มีวิธีการอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะ อ๋อก็จริงๆยาก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะการรักษาอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญคือยาเนี่ยมันช่วยทางร่างกายเนาะปรับสารในสมองแต่ว่าการรักษาหนึ่งคือรักษาทางใจก็คือทำจิตบำบัดนะคะคือคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยจะมีความคิดเชิงลบสูงมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลบกับคนอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ตอนลบกับตัวเองเนี่ยแย่มากเพราะว่าตอนที่รู้สึก ไม่มั่นใจตัวเองมองอะไรตัวเองก็ไม่ดีแย่ไปหมดอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ไม่ดีเลยไม่ใช่ไม่ควร
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะต้องบำบัด
ไม่น่าเล่นเลย
ไม่น่า
ไม่น่าเล่นเลย
ต้องบำบัดใช่ต้องบำบัดเพราะว่าวินัยคิดลบอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยต้องเอาไปบำบัดนะคะ
อื
ค่ะ
ม
อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ในการบำบัดก็คือเป็นที่เขาเรียกว่าจิตแพทย์เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยก็ต้องเคยผ่านเคสต่างๆนานามาเยอะแยะมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ จิตแพทย์ ค่ะ ใช่ก็เจอทางส่วนใหญ่ก็ต้องบำบัดทางจิตใจด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเศร้ายาก็ส่วนหนึ่งที่บอกอีกครึ่งหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการช่วยเหลือทางความรู้สึกทางจิตใจหรือวิธีคิดที่เขาจะมองอะไรลบเกินเหตุอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนไปไกด์เขาให้
ให้เขาเห็นมองอะไรตามความเป็นจริงให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองเขาคนเป็นซึมเศร้าเขาจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าในตัวเอง
อ๋อนี่จะเรียกว่าจุดสำคัญเลยนะที่ทำให้คนแบบเห็นค่าของตัวเองเพราะว่าบางคนเหมือนเขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าใช่ไหมแล้ว
เงี้ยค่ะ ใช่
อืม
ก็จมอยู่กับตัวเองแล้วคือแบบไม่สัมพันธ์กับคนอื่นแต่ถ้าคนที่เขารู้สึกว่าตัวเองแบบมีค่ากับคนอื่นเนี่ยเขาจะไปออกไปมีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะเหมือนไม่หมกอยู่กับตัวเอง
ค่ะ ใช่ อันนี้สำคัญนะคะ
อืม การป้องกันล่ะคะอาจารย์ที่ก่อนที่เราจะเป็น
จริงๆก็คือที่สำคัญคือการดูแล ร่างกายและจิตใจนะคะเพราะว่ามนุษย์เราก็ประกอบไปด้วยแค่2ส่วนเนาะกายกับใจคือร่างกายเราก็ดูแลร่างกายเราคงรู้อยู่แล้วเรื่องดูแลสุขภาพเนาะทานอาหารที่ดีออกกำลังกายอะไรพวกนี้นะคะให้สุขภาพดีนะคะ
ครับ
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงก็เป็นฐานทำให้จิตใจเราสดชื่นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ส่วนทางจิตใจก็ดูแลอารมณ์ความรู้สึกนะคะคือปกติมนุษย์เราก็จะมีเรื่องดีๆเราไม่ค่อยทุกข์อยู่แล้วเนาะแต่พอเจอเรื่องแย่ๆเราจะดูแลใจเรายังไงนี่สำคัญนะคะอันนึงที่สำคัญมากคือการมีสตินะคะรู้ทันความคิดความรู้สึกเพราะว่าบางทีเราเจอเรื่องอะไรมาก็ตามเนี่ย
ครับ
เรื่องข้างนอกเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่มีความสุขนะแต่ว่าวิธีคิดเรานี่น่ากลัวกว่าคือตอนเราไปคิดเติมไปคิดต่อคิดเป็นเชิงลบเนี่ยถ้าเรารู้ไม่ทันไอ้ความคิดเราเนี่ยแหละมันจะทำร้ายเราฉะนั้นคือเราฝึกที่จะรู้ทันความคิดด้านลบว่าเอ้ยเราคิดมากไปเองหรือเปล่าอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ยค่ะเพราะคนส่วนใหญ่โรคซึมเศร้าเกิดจากความคิดที่มันลบเกินจริงเนี่ยค่ะก็คือถ้าเราฝึกรู้ทันความคิดที่มันด้านลบเกินไปฝึกรู้ทันบ่อยๆเราจะได้ไม่เอาความคิดด้านลบมาครอบงำจิตใจเรา
เรียกว่าวันนี้นี่เราได้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการรู้จักโรคซึมเศร้าวิธีการดูแลตัวเองแล้วก็วิธีการดูแลคนรอบข้างของเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หลินมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่ากระแสการปั่นจักรยานทุกวันนี้เนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นเรื่องของแฟชั่นอีกต่อไปค่ะเพราะว่าคนในปัจจุบันเนี่ยหันมาสนใจการปั่นจักรยานมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย
อ่าฮะ
หรือว่าเบื่อรถติดก็ตามถูกไหมคะแต่ว่าทุกเหตุผลเนี่ยนะคะก็ล้วนแต่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยละค่ะ
อืม
ถูกต้องครับและทุกวันนี้เนี่ยก็มีเส้นทางสำหรับปั่นจักรยานเนี่ยเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวโดยเฉพาะทางฝั่งพระนคร
อืม ค่ะ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าจำนวนคนที่ใช้จักรยานเนี่ยมากขึ้นนะครับแต่ว่าพื้นที่ที่เหมาะสมดันมีไม่พอ
มา
ใช่ค่ะ
คนปั่นจักรยานก็เลยต้องลงไปใช้ท้องถนนซึ่งเสี่ยงอันตราย
อันตรายม
ปั่นคู่
มาก
าก
กันเลย
ๆใช่กับรถแล้วก็ได้รับอุบัติเหตุอาจจะถึงชีวิตด้วยซึ่งมันไม่คุ้มนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละเป็นหัวข้อที่เรานำมาคุยกันในวันนี้
และหัวข้อในวันนี้นั้นก็คือ
สถานที่ที่เหมาะกับการปั่นจักรยานครับผม
ในกรุงเทพด้วย
ในกรุงเทพครับซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนความรู้สึกในการปั่นจักรยานจากการปั่นเรียบๆในบนท้องถนนเนี่ยมาปั่นแบบ
อ่าฮะ
adventure วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ Peppermint Bike Park นะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ถ้าพี่พร้อมแล้วถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็
ไปกันเล
ไปกันเลย
ย
เอาจักรยานมาเหรอ
มีเขาไปให้
มี
เขามีให้ด้วยเหรอ
เนี่ย
ไปแล้วไปปั่นแล้ว
ไป
จักรยานแบบไหนเอาเว
มี
มีตะกร้าด้วย
เสือภูเขาหรือว่า
มี
แม่บ้าน
เรามาเริ่มกันที่ที่มาก่อนเลยดีกว่าพี่
อ่าฮะ
ค่ะ
ที่มาของที่นี่นะครับเริ่มจากเจ้าของของที่เนี่ยเขาชอบการปั่นจักรยานมาก
อืม
ก็คือเขาชอบมากจนกระทั่งแบบว่าเขามีไอเดียว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เอาการปั่นจักรยานแบบบนภูเขา
อ่า
adventure อย่างเงี้ยมาให้คนเมืองได้สัมผัสบ้าง
อ่าฮะ
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของไอเดียที่ว่า Mountain Biking for the Urban Night ครับผม
อืมแสดงว่าปกติเขาไปปั่นแบบ adventure ที่ต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ซึ่งมันต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ย
เพราะปกติที่กรุงเทพเราก็จะเห็นมีที่ปั่นจักรยานก็จะมีเฉพาะแบบทางลาด
แบบทางตรงใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าความพิเศษของที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีรอบกลางคืนให้ปั่นด้วยครับ
ใช่ไหมอ๋อ อื
ตอนดึกเนี่ยนะ
เขามี
ม
ใช่เขามีสปอตไลท์พี่
ไม่อันตรายเหรอ อ๋อมีสปอตไลท์
ใช่
ใช่ เพราะว่าที่นี่นะคะก็มีตั้งแต่รอบเช้ากับรอบกลางคืนด้วยอย่างที่นัดบอกเลยนะคะ
ใช่
มีตั้งแต่บ่าย 2นะคะ ดึกสุดก็ถึง4 ทุ่มเลย
สี่ทุ่มเลย
แสดงว่าเลิกงานมาก็มาปั่นได้
ใช่ครับ
คนรักษาสุขภาพรักษาผิวอย่างเวก็ไม่ต้องกลัวแดดมา
นี่
เออ
ใช่
ได้
เป๊ะ
คนที่ดูแลผิวดีอย่างเราแล้วก็ต้องมาปั่นรอบกลางคืน
อื้อหือ
ถูกต้องเลย
ใช่อ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่ก็มีเป็นบอกว่าเรียกว่าหลายด่านหลาย track ด้วยใช่ไหมคะพี่ไม้
ใช่ครับ
มี challenge ที่ต่างกันใช่ปะ
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีถึงเรียกว่า8 track 8 ด่านโอ้ยมัน
แปดด่าน
เฮ้ยนั่นโค้งแรกโค้งแรกเป็นลูกคลื่นด้วยอะใช่
มาก คง อ่
ไ
ปะ
าใช่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ป
ปาเรือเข้าเลยดีกว่า
ดีกว่านะคะว่าแต่ละด่านจะมันขนาดไหนเดี๋ยวไปกันเลย
ไป เป็นไงบ้างครับ
ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
จับ heart rate ค่ะ
โหตึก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 โห heart rate เต้นเร็วมาก
อันนี้คือแปลงร่างเป็นแบบยอดมนุษย์ได้แล้วตอนนี้ มันมากเป็นไงบ้างคะ
ไม่มันนะแห้งเลยอ่ะตัวแห้งไม่ได้ปั่นใช่ไหม
ไม่มันเหรอ ไม่มันเพราะว่าใช้แป้งดีมากอันนี้ไม่มันเลยไม่ใช่โหบอกว่าเนี่ยเป็นไงบ้างการปั่น
อ๋อ
ตอนแรกเห็นแบบเห็นทางนึกว่าเรียบๆธรรมดาแบบ slow life chill ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
slow life
พอปั่นจริง
สไลด์ลงไปเลย
คือแบบมันน่ากลัวมากแต่ว่ามันก็มันมากในเวลาเดียวกันแล้วมันสนุกมาก
อ่า
มันกระตุ้นแบบอะดรีนาลีนมากเลยอะ
ใช่
ใช่ดูนี่ยังสั่นอยู่เลยถามว่ากลัวด่านไหนมากที่สุด
กลัวด่านไหนมากที่กลัวทุกด่าน
แล้วชอบด่านไหนชอบด่านไหนชอบด่านไหน
ชอบทางไหนมากที่สุด
ชอบด่านไหนมากที่สุดก็ชอบทุกด่านเลยไม่ใช่ล้อเล่นก็จริงๆแล้วชอบหลายด่านมากเลยโอ้
เป็นคนหลายใจ
มีคนหลาย แต่ว่าสิ่งที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นที่เกือกม้าตรงนั้นที่แบบ
อ๋อ
ที่โค้งใช่ไหม
ที่คว่ำไปรอบหนึ่ง
ที่เกือบคว่ำแล้วเราก็มีการว่าเอ๊ะเราจะลงตรงนั้นลงข้างทางหรือว่าเราควรจะไปต่อดี
จริงๆคว่ำและคัดออก
ครับผมใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าเป็นทั้งสองคนชอบตรงไหนกันบ้างคะ
จริงๆชอบทุกอัน เพราะว่าเลือกไม่ได้เป็นคนหลายใจ
หลายใจเนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเลย
แต่รักเดียวใจเดียว
เก็บไว้หมดเลยว่างั้น
พี่ไม้ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบที่อยู่บนเขาที่แบบซิกแซกกับเลี้ยวลงหักเลี้ยวลงหักเลี้ยวลงหักอะไรอย่างงี้
นี่รุ่นใหญ่มา
เต้นดี
ใช่เรียกว่าตอนนี้ก็มากันที่นี่เรียกว่าทั้งมันด้วยทั้งเหนื่อยคือได้ออกกำลังกายจริงๆแล้วก็สนุกมากๆด้วย
ครบรถ
ใช่แล้วแล้วก็ฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันค่ะสำหรับใครคนไหนที่เรียกว่าชื่นชอบการปั่นจักรยานนะคะ
แบบ extreme
mountain bike ครับ
ใช่ค่ะที่นี่นะคะที่ Peppermint Bike Park นะคะรอเพื่อนๆอยู่นะคะที่นี่มันมากจริงๆเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
ดูหน้ามันมากครับผมเพราะงั้นไปต่อครับ
ไปต่อไหม
ไปต่อกันเลยค่ะยังไม่พออีกวันนี้เอาให้ถึง4 ทุ่ม
สืบเนื่องมาจากเรื่องที่พี่หูดาค่ะเคยเล่าให้เราฟังเรื่องของ Digital Age จำได้ไหม
ใช่
ดิจิตอล
คนยุคของดิจิตอลอย่างนี้
ยุคในอนาคต
ถูกต้องวันนี้เขาก็มีเรื่องราวของโลกอนาคตมาเล่าให้ฟังเหมือนกัน
นั่ง time machine ไป
ยัง
เดี๋ยว
เป็นเรื่องที่คนในปัจจุบันเนี่ยคิดว่าในอนาคตอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราน่าจะมีอาชีพที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีเกิดขึ้น
สร้างโดเรมอน
สร้างโดเรมอนโหการ์ตูนมากไม่แต่วันนี้ก็ต้องมี 7 อาชีพค่ะที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอีก 10 ปีข้างหน้า อาชีพแรกก็คืออาชีพของ Digital Detox Therapist คนที่บำบัดคนในยุคของดิจิทัล ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ตื่นมาปุ๊บเนี่ยหยิบโทรศัพท์เป็นสิ่งแรก
นี่เลยนี่เลย
เราจะมองใครดีคะหยิบโทรศัพท์เป็นสิ่งแรก
เราว่าก็หลาย
หยิบมาปิดนาฬิกา
หน้าครับผม
ซึ่งก็จะมีแนวโน้มที่เขาเนี่ยจะไม่สามารถเอาตัวเองเนี่ยออกมาจากโลกของดิจิทัลได้
ก็จริงๆอาชีพนี้ก็น่าจะมีแล้วนะในปัจจุบันเพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปเรื่อง nomophobia จำได้ปะที่มีคนเคยพูดไป
โรคที่แบบขาดมือถือไม่ได้
ขาดมือถือไม่ได้อะจริงๆก็อาจจะไม่ถึง 10 ปี อาชีพนี้เนี่ยก็อาจจะมีเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็อาจจะมีเกิดขึ้นแล้วนะคะมาสู่อาชีพที่ 2 กันดีกว่า อาชีพที่2เนี่ยเรียกว่า crowdfunding specialist ในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยคนที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยอาจจะไม่ต้องพึ่ง venture capital แล้ว เพราะว่าจะมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยรวมคนมาระดมทุนในการที่จะทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งขึ้นมา
อ๋อ คือเหมือนกับว่าเราอยากจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเราก็เหมือนกับไปบอกเขาแล้วทีนี้ก็มีคนแบบระดมทุน
หาคนมาระดมทุน
เหมือนคล้ายๆเว็บไซต์ Kickstarter ใช่ไหม
ใช่แล้วคล้ายๆเว็บ Kickstarter นั่นเองในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ไอ้ Venture Capital นี่คือเหมือนเป็น
เหมือนเป็นคนที่เราเหมือนไปเสนอไอเดียเขาว่าแบบว่าอยากจะทำให้เขามาเป็นแบบ
ธุรกิจ อะไรทำ
ลงทุนให้อะไรอย่างเงี้ย อาชีพที่ 3 ค่ะ คืออาชีพ productivity counselor เขาบอกว่าดิจิทัลเนี่ยทำให้คนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นก็จริง แต่ว่าบางทีเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้เราเหมือนติดกับมันอะเสียเวลากับชีวิต
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอาชีพนี้ค่ะเป็นอาชีพของคนที่จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มี productivity เพิ่มขึ้น
อ๋อ ถูกต้องก็คือสามารถนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากกว่าเกิดโทษนั่นเอง
อื
ค่ะ
มล้ำทั้งนั้นเลยอะแต่ละอันโอ้โห
ดูยากอ่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็มาสู่อาชีพที่
ค่ะ
4 เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวเราขึ้นมาอีกนิดแล้ว อาชีพนี้เรียกว่า
ใกล้อยู่นี่เหรอ
Urban Shepherd
อื ม
Urban Shepherd คือผู้ดูแลเกี่ยวกับอาหาร
เชฟเฟิร์ด อ๋อตอนแรกนึกว่าคนเลี้ยงแกะใน
อืม
เออใช่กำลังคิดอยู่ว่าเกี่ยว
เมือง
แต่ว่ามันใกล้เคียงกันตรงที่เขาบอกว่าเพราะว่าคนเนี่ยขยับเข้ามาอยู่ในเมืองกันมากขึ้น
อะไร
อ่า
เหมือนคนในชนบทก็เข้ามาอยู่ในเมือง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มี
รถก็เลยติด
เมื่อ
ไม่เกี่ยว
อาชีพนี้ก็จะคือจราจรนั่นเองโอ้ยไม่ใช่
แต่ว่ามันไปเกี่ยวตรงที่พอมีคนเข้ามาอยู่ในเมือง ไม่มีคนทำเกษตรกรรม
อืม
ไม่มีคนดูแลเรื่องของผลผลิตทางอาหารเนี่ยด้านนอกใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยมันจะไม่สมดุลกับจำนวนคน
อืม
เพราะฉะนั้นอาชีพเนี่ยก็จะมาเป็นคนที่เหมือนกับวิเคราะห์ แล้วก็ควบคุมให้มีอาหารเพียงพอเลี้ยงคนทั้งเมืองได้
เหมือนกับว่าหาแหล่งอาหารที่ควรจะมีสำรองไว้เพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ในโลกปัจจุบันนี้
ถูกต้องแล้วก็เข้ามาจัดการเรื่องเกี่ยวกับผลผลิตให้มีเพิ่มมากขึ้นอย่างยั่งยืนด้วย
อืม
ค่ะ อาชีพที่ 5 อาชีพนี้เรียกว่า Rigorous Videographer เขาบอกว่า videographer เนี่ยก็คือจะไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ ถูกต้องถูกต้องไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ
ถ่ายวิดีโอ
แล้วก็มีอะไรแปลกๆแหวกแนวเขาก็จะถ่ายลง GoPro
อ๋อ
สมัยนี้มี GoPro ใช่ไหม ก็คือจะถ่ายทอดแบบมาแบบ real time เลย ให้คนทางบ้านเนี่ยได้ชมการท่องเที่ยวของเขา
เฮ้ยแต่จริงๆอันนี้เหมือนยุคนี้ก็เริ่มมีแล้วนะแบบคนที่แบบท่องเที่ยวไปแล้วก็ถ่าย
ใช่ยุคนี้ก็เริ่มมีแล้ว
เหมือนติดตามชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่
วิดีโอมา
เป็นเรียลลิตี้อย่างมากขึ้น
ไหม ให้เรามันก็ได้แรงบันดาลใจเพิ่มขึ้นด้วยอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ในสมัยนี้อาจจะยังทำยากอยู่ไหมพี่นัทเพราะว่า
ก็ถ้าเป็นเรียลิตี้ขนาดนั้นมันก็คงลำบากนิดนึงด้วยหลายๆอย่าง
ใช่เพราะเหมือน มันต้องแบบถ่ายตลอดเวลาอะไรเงี้ยซึ่งในยุคข้างหน้ามันอาจจะมีอุปกรณ์อะไรขึ้นมาให้เราเนี่ยสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายมากขึ้น มาสู่อาชีพต่อมาค่ะ อาชีพนี้เกี่ยวกับสุขภาพบ้าง
อืม
อาจจะเหมาะกับเรากับพีทอย่างนี้เขาเรียกว่าอาชีพนี้ว่า Quantified Self Personal Trainer
มันคืออะไรเนี่ย
นักล่ามเหรอ
เขาบอกว่าเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับด้านสุขภาพ เป็นเทรนเนอร์สุด Exclusive ส่วนตัวของเรา
อ๋อ
Exclusive ยังไงก็คือในยุคดิจิทัลเนี่ยทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยมันวัดได้ด้วยค่าของตัวเลข
อืม
มีผลแลบค่าดัชนีมวลกายที่มันเป็นแบบตัวเลขตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นใช่ไหมคะ คนที่ทำอาชีพนี้เนี่ยเขาจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปวิเคราะห์ แล้วก็ออกมาวางแผนเป็นแผนดูแลสุขภาพสำหรับตัวเรา
อ่า อ๋อ
เป็น
ให้มีสุขภาพดีขึ้น แล้วก็มาสู่อาชีพสุดท้ายแล้วค่ะ อาชีพนี้เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมบ้างเขาเรียกอาชีพนี้ว่า
อ่า
cultural intelligence agent เรียกว่าง่ายๆว่าทูตวัฒนธรรม
อือฮึ
โน
เฮ้ยเดี๋ยว
อืม
อันนี้ก็มีอยู่แล้วป่ะปัจจุบันเหมือนแบบ
ทูตวัฒนธรรม
ในกระทรวงวัฒนธรรมก็มีอยู่แล้วเราก็
ก็เหมือน เราก็แบบบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เหมือนเราเนี้ยเราก็แบบไปตามที่นั่นที่นี่ไปเป็นทูต
อ่า ไม่ใช่พี่
เออ
วัฒนธรรม
ไม่ใช่ผิดทูตวัฒนธรรมใน
อ้าว เราเข้าใจผิดกันน่ะ
ไม่ใช่หรอ
<laughs> ทูตวัฒนธรรมนะคะในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสนใจด้านศิลปะด้านเกมดีไซน์เพลงและเขาเนี่ยจะเป็นคนที่สามารถโน้มน้าวให้คนเนี่ยตามกระแสกับเขาได้
อืม
อ๋อ
อ๋อ
เหมือนเป็นคนไปจุดไฟเป็นจุดแรงบันดาลใจ
เหมือนเป็นผู้นำเทรนด์อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ผู้นำแฟนเออใช่ป่ะกำลังคิดอะไรอย่างนั้นอยู่
ใช่ แต่มันจะกลายเป็นอาชีพเลยนะไม่ใช่เป็นแค่แบบฉันเป็นผู้นำเทรนด์แต่มันจะกลายเป็นอาชีพของทูตวัฒนธรรม
สร้างรายได้ได้ด้วย
ใช่อาจจะสร้างรายได้ได้แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วย
อืม
อันนี้คือ7อาชีพที่ไม่น่าเชื่อว่าอีก10ปีข้างหน้าเนี่ยจะเกิดขึ้นค่ะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจาก mashable.com แล้วก็ trumsup.in.th ด้วยค่ะ
เรียกว่าได้สาระกันเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
อืม เต็มเต็มครับผม
โอ
เต็มครั้บ
รู้กันหมดเลยว่าอาชีพในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเราควรจะปรับตัวยังไงบ้างใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ว
ใช่แล้วค่ะแล้วก็หวังว่าวันนี้เนี่ยนะคะเพื่อนๆคงจะได้สาระความรู้นะคะเพิ่มขึ้นมากมายเลยนะคะจากพวกเราแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ New Space ด้วยนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะพบกับข้อมูลดีๆแบบนี้ติดตามได้ในรายการ New Space วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
New สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สรุปว่าเราต้องไปเปลี่ยนอาชีพใช่ไหม
ใช่ต้องไปสร้าง
ใช่เตรียม
เพราะว่า
โดราเอ
ตัวไว้เลย
เราไม่น่าจะรอด
มอนไม่ได้นะเราต้องไปเป็นโดเรมอนเว้ย
อยู่อย่างนี้นี่เจ๊ง
อีก10 ปีข้างหน้า
เดี๋ยวเราขอเปิดลิ้นชักบ้านเราก่อนนะ